บทที่เก้า ย้ายโรงเรียน วันสอบไล่ปลายปี ครูใหญ่โรงเรียนวัดโบสถ์ได้มาขอพบยายถึงที่บ้าน และความลับของเด็กชายเจริญก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไป ป้าจางครับ ผมไม่เข้าใจเลยว่า เหตุใดป้าจึงไม่ยอมให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน ครูใหญ่พูดขึ้นหลังจากดื่มน้ำฝนในขันเงินไปอึกใหญ่ๆไม่ร่วมมือยังไงจ๊ะครู ยายถามด้วยความไม่เข้าใจที่ครูใหญ่พูด ก็ป้าไม่ยอมไปพบผมที่โรงเรียนนะสิครับ ผมให้หลานป้าถือหนังสือมาเชิญตั้งหลายหน ครูใหญ่เฉลย ฉันไม่เคยได้รับหนังสือที่ว่านั่นเลยนะจ๊ะครู หลานไม่เคยเอามาให้ฉันสักครั้งเดียว ยายพูดความจริง คงไม่จำเป็นต้องบอกครูใหญ่กระมังว่า ยายอ่านหนังสือไม่ออก เพราะถ้ายายได้รับก็จะต้องให้หลานอ่านให้ฟัง หากระแวงสงสัยว่าจะถูกหลานชายหลอก จึงจะไปไหว้วานให้คนอื่นช่วยอ่านอีกครั้ง แสดงว่าป้าไม่เคยได้รับหนังสือเชิญจากโรงเรียนเลยเหรอครับ ครูใหญ่ชงน ถูกแล้วจ้ะครู ยายตอบซื่อๆ ครั้นฉุกคิดได้ว่า คำพูดของตนอาจเป็นผลร้ายต่อหลานจึงแก้แทนว่า สงสัยว่ามันจะลืมให้มากกว่า ด้วยพอกลับถึงบ้านก็รีบทำงานงกๆจนลืมนึกถึงเรื่องอื่น เป็นไปไม่ได้หรอกครับป้าทุกครั้งที่ฝากมา ผมจะกำชับแล้วกำชับอีก พอรุ่งเช้าผมก็ถามว่าให้หรือยัง แกก็บอกให้แล้วแต่ยายไม่ว่าง มาไม่ได้ เมื่อครูใหญ่พูดมาอย่างนี้ ยายก็ไม่รู้จะแก้แทนหลานว่าอย่างไร ได้แต่อ่อนอกอ่อนใจ และนึกสมเพชตัวเองที่ถูกเด็กผมแกะ หลอกอยู่ร่ำไป แล้วนี่ยังไม่กลับบ้านอีกหรือครับ คนเป็นครูใหญ่ถาม ด้วยเลยเวลาเลิกเรียนมาสองชั่วโมงแล้ว ก็โรงเรียนยังไม่เลิกนี่จ้าครู โรงเรียนเลิกสี่โมงครึ่ง ยายบอก ลืมไปว่าคนที่ตนกำลังพูดด้วยนั้นรู้เรื่องโรงเรียนมากกว่าใครๆโรงเรียนเลิกบ่ายสองโมงทุกวันนะครับป้า ครูใหญ่ยืนยัน ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าฉันถูกหลานหลอกอีก ยายพูดฉุนๆ ก็คงอย่างนั้น แสดงว่าแกกลับบ้านเย็นทุกวันเลยเหรอครับ จากครู เขาจะถึงบ้านห้าโมงกว่าทุกวัน แล้วก็จะหุงข้าวตักน้ำผ่าฟืน เขาช่วยงานฉันทุกอย่างเลยจ้ะ ยายพยายามพูดถึงความดีของหลาน ถ้าเช่นนั้นแกก็เป็นหลานที่ดีแต่เป็นศิษย์ที่เลว อคันตุกะสรุป หลานฉันน่ะหรือเลว เสียงของยายบ่งบอกว่าไม่พอใจ หลานจะดีเลวอย่างไร ก็ไม่อยากให้ใครมาว่า ยายเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ฟูมฟักรักใคร่ประหนึ่งสายเลือดในอก เมื่อใครว่าเขา ยายจะรู้สึกร้อนหนาวกระทบกระเทือนเหมือนตัวเองถูกว่า เลวหรือไม่เลว ป้าก็คิดดูเองก็แล้วกัน โรงเรียนเลิกบ่ายสอง แต่แกกลับบ้านห้าโมงเย็น ทั้งที่โรงเรียนอยู่ใกล้ๆแค่นี้ และนี่ผมจะบอกให้ป้ารู้ คือแกหนีโรงเรียนไปเที่ยวกับเพื่อนทุกวัน ไปเรียนช่วงเช้า พอช่วงบ่ายก็หนีไปเที่ยวยิงนกตกปลากับเพื่อน เพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันน่ะเหรอครู ยายเพิ่งทราบความจริง ถูกแล้วครับป้า แกเป็นหัวโจกชวนเพื่อนเก งั้นก็แสดงว่าหลานฉันไม่ได้เลวคนเดียว ลูกหลานคนอื่นก็เลวด้วย ยายพยายามหาพวกให้หลาน ครูมีหลักฐานอะไรมาพูดอย่างนั้น ลูกหลานคนอื่นอาจชวนหลานฉันก็ได้ ยายคาดเดา เอาละเอาละผมไม่เถียงกับป้าก็ได้ แต่ที่มาเนี่ย ก็จะบอกว่าสิ้นปีนี้ ป้าหาโรงเรียนให้แกเรียนได้แล้ว โรงเรียนวัดโบสถ์ไม่ต้อนรับนักเรียนผู้นี้อีกต่อไป เพราะทำให้โรงเรียนเสียชื่อ คำบอกเล่าของครูใหญ่ ทำให้ยายตระหนกพูดเสียงอ่อนลงว่า ถึงกับไล่ออกเชียวหรือครู ไม่ใช่ไล่ออก เขาเรียกว่าถูกเชิญให้ออก นี่ผมยังมีเมตตานะ ที่ไม่ได้ให้ออกกลางคันด้วยเห็นว่าใกล้สอบแล้ว ผู้มาเยือนพูดเอาบุญเอาคุณ ถ้าครูมีเมตตาจริง ก็น่าจะให้เขาเรียนจนจบมัธยมสามก่อน จะได้ไหมจ๊ะครู ยายพยายามต่อรอง ไม่ได้หรอกครับป้า แค่นี้พวกครูน้อยเขาก็จะเล่นงานผมแย่แล้ว แม้แต่พานโรงก็ยังถูกขู่ว่าจะลาออก ถ้าผมขืนให้หลานป้าเรียนต่อไป ครูใหญ่อ้างถึงปัญหายุ่งยากที่เนื่องมาจากเด็กชายเจริญจรูญรัตน์ มีหลานฉันคนเดียวหรือที่ถูกเชิญให้ออก ยายถามไปอย่างนั้นเอง มีเพื่อนสนิทของแกอีกสองคนคือเด็กชายจำรัดนบนอบ กับเด็กชายกันเชียงคำมี ครูใหญ่ตอบ นักเรียนสองคนที่เขาเอ่ยชื่อ คือเด็กชายจุกกับเด็กชายโก้เพื่อนรักเพื่อนเกลอของเด็กชายผมแกระนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเถอะเมื่อครูไม่เมตตาหลานฉัน ฉันก็ไม่ว่าอะไร ยายพูดเหมือนปลงตก คิดว่าจะเข้าไปในเรือน เอาละมุดสุกกับกล้วยน้ำว้ามาให้ครูใหญ่เอาไปฝากลูก ก็มีอันต้องล้มเลิกความคิด ในเมื่อเขาไม่มีเมตตาต่อหลานของยาย ยายก็ไม่ควรที่จะมีเมตตาต่อลูกของเขา เมื่อครูใหญ่บอกลา ยายจำต้องลงมาส่งถึงหน้าประตูรั้ว เพราะนางด่างกับนางดำไม่คุ้นกับอาคันตุกะผู้นี้ จึงอาจจะทำให้ขาแข้งของผู้ที่เป็นครูใหญ่ ไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร เด็กชายเจริญกำลังจะเข้าบ้าน เขาเห็นครูใหญ่ตั้งแต่ ฝ่ายนั้นเดินลงเรือนมา พอจะเดาออกว่าเกิดอะไรขึ้น กระนั้นก็ไม่วิตกทุกข์ร้อน ยายไม่ได้เคี่ยนเขาอีกนับตั้งแต่วันที่เขาทำหม้อข้าวแตก ถ้าเรื่องที่ครูใหญ่รายงานยายมันสาหัสสากันนัก อย่างดีเขาก็ถูกยายเคี่ยนหรืออาจจะถึงขนาดโยงกับคือ ซึ่งเขาเคยผ่านมาแล้วทั้งนั้น จึงไม่น่าจะต้องกลัวอะไร เด็กชายแฝงกายหลบอยู่หลังรั้วผู้ระหง นางด่างกับนางดำกำลังวิ่งเข้ามาทักทาย ครั้นเห็นเขาส่งสัญญาณไม่ให้มา มันจึงพากันวิ่งกลับไป อย่างว่าง่าย ครูใหญ่เดินผ่านเข้าไปโดยไม่ทันสังเกต ว่ามีคนนั่งซุ่มอยู่ตรงประตูรั้วบ้าน ทรงอคันตุกะแล้ว ยายจึงหันหลังกลับเพื่อจะขึ้นเรือน เด็กชายออกจากที่ซ่อน ย่องไปข้างหลังผู้เป็นยาย แล้วจี้ที่เอวอย่างแรง จ๊ะเอ๋ เขาส่งเสียงทักทายราวกับยายเป็นเด็ก ว้ายตาเถนหอกหัก ยายอุทานด้วยความตกใจ ครั้นเห็นว่าเป็นหลานจึงบริพาท เด็กบ้า ทำยายตกใจหมด ครูใหญ่เข้ามาทำไมเหรอครับยาย เด็กผมแกระถาม เข้ามาต่อว่ายายว่าไม่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน เขาส่งหนังสือมาเชิญไปพบ ยายก็ไม่ยอมไป ยายพูดเรื่อยๆ ตั้งใจว่าจะไม่บอกเรื่องที่หลานถูกเชิญให้ออก ด้วยเห็นว่าใกล้สอบไล่แล้ว รอให้สอบผ่านเสียก่อนจึงค่อยว่ากันใหม่ เมื่อยายหลานพากันขึ้นมาบนเรือนแล้ว คนเป็นหลานจึงถามขึ้นว่า ทำไมยายถึงไม่ไปพบครูเขาล่ะครับ คนถามแซงทำเป็นไร้เดียงสา ยายนึกหมั่นไส้จึงว่า ก็คนที่ครูใหญ่ฝากให้ถือหนังสือมา เขาไม่ได้นำมาให้ยายนะสิ ยิ่งกว่านั้น พอครูถามก็โกหกว่าให้แล้ว แต่ยายไม่ยอมมาเอง เองอยากรู้ไหมว่า คนนั้นน่ะเป็นใคร ไม่อยากรู้ครับ เด็กชายตอบทันที แต่เองต้องรู้ ถึงไม่อยากรู้ก็ต้องรู้ ไอ้หนู เองมีความผิดหลายกระทง รู้ไหม เองหลอกลวงผู้ใหญ่ พูดปดมดเท็จ บอกยายมาสิว่า สิ่งที่เองทำนั้น มันเป็นบุญหรือเป็นบาป ยายถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องอบรมสั่งสอนให้เขารู้ดีรู้ชั่ว เป็นบาปครับ เด็กชายตอบ หน้าม้อยลงไปถนัด แล้วคนที่ทำบาปจะเป็นยังไง ตายไปตกนรกครับ คำตอบของหลานทำให้ยายพอใจ จึงถามต่อไปว่า เอ็งเชื่อแล้วใช่ไหมว่านรกมี ไม่เชื่อครับ ตอบโดยไม่ต้องเสียเวลาคิด ไม่เชื่อแล้วทำไมเอ็งถึงตอบถูกว่า คนทำชั่วตายแล้วไปตกนรก คนถามคาดคั้น พยายามปลอบใจตัวเอง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อยากให้หลานเป็นคนดีต้องค่อยๆอบรมบ่มนิสัย อย่าใจร้อนวู่วาม ก็ยายพูดกรอกหูผมทุกวัน ทำไมผมจะจำไม่ได้ เด็กชายตอบยังไม่รู้สึกสะทกสะท้าน คนฟังรู้สึกอ่อนใจ แต่แล้วก็ใจอ่อนเมื่อนึกถึงเรื่องที่หลานถูกเชิญให้ออกจากโรงเรียน จึงถามเป็นงานเป็นการว่า ทำไมเองถึงไม่เอาหนังสือมาให้ยายหึไอ้หนู ก็ครูเขาไม่ได้บอกว่าให้เอามาให้ยายนี่ครับ เขาบอกว่าให้เอาไปให้ผู้ปกครองต่างหาก หลานชายแก้ตัวน้ำขุ่นๆ อ้อ อย่างนั้นหรอกหรือ ถ้าเช่นนั้น ก็ไม่ใช่ความผิดของเองนี่นา ยายแซงทำเป็นเอออห่อหมก ถูกแล้วครับยาย ไม่ใช่ความผิดของผมสักหน่อย หลานชายว่า เอ แต่เวลาครูเขาถาม ทำไมเองถึงบอกว่าให้แล้ว แต่ยายไม่ยอมมาล่ะ ยายค่อยๆตะล่อม หลานชายเริ่มจะรู้สึกว่าถูกคนเป็นยายต้อนให้จนมุม กระนั้นก็ยังตอบว่า ผมแกล้งครูใหญ่แกเล่นๆนะยาย แกชอบมาวุ่นวายกับเรื่องของผม ผมก็เลยแกล้งเอา และที่เองหนีโรงเรียนช่วงบ่ายไปยิงนกตกปลากับเพื่อนทุกวัน จนไม่รู้แม้กระทั่งว่าโรงเรียนเลิกกี่โมงกี่ยามน่ะ เป็นเพราะต้องการแกล้งครูใหญ่ใช่ไหม ยายเริ่มลุก ทำไมผมจะไม่รู้ ก็บอกยายตั้งหลายครั้งแล้วว่าโรงเรียนเลิกสี่โมงครึ่ง เด็กชายยืนยัน เขาไม่รู้จริงๆว่าโรงเรียนเลิกบ่ายสอง ตั้งแต่เรียนมาจนกระทั่งครบปีอยู่แล้ว ก็ยังไม่เคยอยู่ถึงโรงเรียนเลิกเลยสักวันเดียว เอ็งแน่ใจนะไอ้หนูว่าไม่ได้โกหกยาย แน่ใจสิครับ ผมจะโกหกยายไปทำไม คนโกหกตายต้องไปตกนรก ถึงผมไม่เชื่อว่านรกมี แต่ผมก็ไม่อยากตกนรก ตอบอย่างคล่องแคล่ว เอ็งพูดดีนะไอ้หนู แต่ก็ดีแต่พูด เอ็งรู้หมดทุกอย่างว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ทว่าไม่เคยเอาความรู้นั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ แบบนี้เขาเรียกว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ยายเริ่มเทศ เห็นหลานไม่โต้เถียงจึงถามว่า ทำไมเองถึงหนีโรงเรียนได้ทุกวันฮึไอ้หนู บอกยายมาสิ ผมเบื่อเรียนครับยาย ผมเบื่อเรียนหนังสือ เด็กชายสารภาพ ทำไมถึงเบื่อล่ะ และเองจะไปทำอะไรกิน อายุก็ยังน้อย คนอายุแปดสิบออกจะเป็นห่วงอนาคตผู้เป็นหลาน ก็ครูสอนไม่ดีนี่ครับยาย สอนไม่รู้เรื่องเลย พอถามก็ด่า ไม่ด่าก็ตี ผมก็เลยเบื่อไม่อยากร่ำอยากเรียนอีกต่อไป พูดจากความรู้สึกที่แท้จริง ที่ว่าสอนไม่ดีนะสอนยังไง พอจะบอกยายได้ไหม ยายถามอย่างสนใจ ถึงหลานจะชอบพูดปด แต่ก็ใช่ว่าจะโกหกไปเสียทุกเรื่อง เขาชอบสอนซ้ำซากจำเจ แต่ละคนที่เข้ามาสอนก็ทำเหมือนกันหมด คือมือซ้ายถือหนังสือ มือขวาถือชอล์ก ถ้าไม่ให้เขียนตามคำบอก ก็ให้ลอกกระดานดำ มีแค่นี้เองผมก็เลยเบื่อ เพื่อนๆของผมก็เบื่อเลยพากันหนีโรงเรียน เขาหมายถึงเด็กชายจุกกับเด็กชายโกะ หนีกันหมดห้องเลยหรือ ยายถามอย่างใจเย็นที่สุด ไม่หมดหรอกครับ พวกโง่ๆก็ทนเรียนไป พวกที่ฉลาดเท่านั้นถึงจะหนี แต่คนโง่มีมากกว่าคนฉลาดนะครับยาย ฉะนั้นไอ้พวกที่ทนเรียน จึงมีมากกว่าพวกที่หนี คนฉลาดพูดแบบฉลาดฉลาด แต่ยายลงความเห็นว่าเขาฉลาดแบบโกง เอาล่ะ ทีนี้ตอบยายมาทีสิว่า ถ้าเอ็งไม่เรียนหนังสือ และเอ็งจะไปทำมาหากินอะไร โบราณท่านสอนว่า มีวิชาเหมือนมีทรัพย์ ถ้าเอ็งไม่หาวิชาไว้เสียต่อตอนนี้ วันข้างหน้าเอ็งจะเอาทรัพย์มาจากไหน ผมก็จะไปหาวิชาจากที่อื่นที่ไม่ใช่โรงเรียนวัดโบสถ์ หลานชายตอบ วิชาอะไร ไหนบอกมาซิว่าเองจะไปหาวิชาที่ไหน วิชาดนตรีไทยครับ ผมชอบดนตรีไทย นี่ผมก็แอบไปเรียนที่บ้านครูสมใจทุกวัน จนเดี๋ยวนี้เล่นเก่งแล้ว เด็กชายคุยอวด เขาไม่ได้คิดเป็นเงินหรอกครับ ผมหาดอกไม้ธูปเทียนใส่พานไปทำพิธีขึ้นครู และผมก็ทำงานแลกวิชา เช่นช่วยเขาถูบ้าน ตักน้ำ กว่าจะได้เรียนก็เหนื่อยเลย เพราะว่าบ้านครูเขาหลังใหญ่ น้ำก็มีหลายตุ่ม ต้องตักให้เต็มทุกตุ่มเขาจึงจะสอนให้ ผมเรียนวันละหนึ่งชั่วโมง ตั้งแต่สี่โมงเย็นไปถึงห้าโมง ช่วงสามโมงถึงสี่โมงผมก็ทำงานให้เขา กว่าจะได้วิชาเนี่ยลำบากจังนะครับยาย ฟังหลานพูดยายรู้สึกปิติ ถึงเขาจะเป็นเด็กเกเรในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับยาย เขามีความน่ารักอยู่ในตัว ทั้งยังมีอะไรอะไรที่พิเศษไปกว่าเด็กอื่นๆ ยายค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะไม่ทำให้ยายผิดหวัง ยายจะไม่ต้องเสียใจ เพราะเด็กผมแกระคนนี้ แต่เองจะเรียนวิชาดนตรีไทยอย่างเดียวไม่ได้หรอกไอ้หนู เองต้องเรียนหนังสือด้วย อย่างน้อยก็ต้องให้จบมัธยมสาม เข้าใจไหม เข้าใจครับ ผมจะทนเรียน แต่ยายครับ ปีหน้าผมขอย้ายไปเรียนที่อื่นนะครับ ผมไม่อยากเรียนที่วัดโบสถ์เพราะครูสอนไม่ดี เด็กชายหาทางออกอย่างฉลาด ยายจะเสียใจ และเขาจะเสียหน้าถ้าบอกว่าเขาถูกเชิญให้ออก เอ็งอยากไปเรียนที่ไหนล่ะ ยายถาม คิดว่าเขาคงรู้ตัวแล้วว่าจะต้องถูกออกจากโรงเรียน แต่ที่ไม่บอกคงกลัวจะเสียหน้า เด็กคนนี้รักหน้ายิ่งกว่าอะไร วัดพรหมสาครหรือวัดฉลอนก็ได้ ผมให้ยายเป็นคนเลือกก็แล้วกันนะครับ พูดหมายเอาใจคนเป็นยาย ยายไม่ได้เป็นคนเรียนนี่นา ยายออกตัว ถ้าอย่างนั้นเอาวัดฉลอนก็ได้ ลองดู ถ้าไม่ดีค่อยย้ายไปวัดพรหมสาคร ยายว่าดีไหมครับ ดี ถ้าสอบได้ก็ดีทั้งนั้นแหละ คงไม่ต้องสอบหรอกครับ เขามีสอบเฉพาะป สี่ เข้ามัธยมหนึ่ง ส่วนมัธยมสองไม่ต้องสอบเข้า ถ้าเช่นนั้นก็ต้องหาคนที่มีหน้ามีตาช่วยฝากให้ ยายรู้สึกลำบากใจในเรื่องนี้ ทำไมต้องหาล่ะครับ ก็ในเมื่อยายฝากเองได้ เพราะยายมีครบ ทั้งหน้า ทั้งตา แถมหน้าสวยตาก็หวาน ขนาดอายุแปดสิบยังมีเขาสวยอยู่เลย คนพูดเริ่มยั่วด้วยการยกยอปอปั้น เอ็งอย่ามายอยายเลยไอ้หนู ยายรู้ตัวดีว่าแก่แล้ว แต่พูดก็พูดเถอะ ตอนสาวๆนะยายไม่ผิดจากที่เอ็งพูดเท่าไรนักหรอก ยายถือโอกาสคุยบ้าง แหม ผมอยากเห็นตอนยายสาวๆจังเลย เสียดายที่เกิดช้าไป ไม่เช่นนั้น ตาจะต้องมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งก็คือผม พอแล้วไอ้หนู พอแล้ว ชักจะพูดจาเลอะเทอะใหญ่แล้วเองเนี่ย ไปเถอะ จะค่ำแล้ว รีบไปหุงหาข้าวปลากินกัน ครั้นหลานลุกออกไป ยายจึงพูดตามหลังว่า ไอ้หนู ยายนึกออกแล้วว่าจะให้ใครฝากเองเข้าเรียนที่วัดฉลอน ใครครับ หลานชายถาม เขารู้ว่าถึงอย่างไร ยายก็จัดการเรื่องเรียนให้เขาจนได้ ท่านสมภารวัดศรัทธาภิรมย์เห็นว่าครูใหญ่โรงเรียนนั้นเป็นลูกหลานท่าน ยายบอกเพราะเพิ่งนึกขึ้นได้ ดีครับท่านคงไม่ขัดข้อง เพราะยายกับท่านก็คุ้นเคยกันมานาน ผมน่าไม่ห่วงหรอกเพราะคนที่ชื่อเจริญจะต้องเจริญอยู่วันยังค่ำคนอายุสิบสองคุยโว